I was busy thinking.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ <laughs> มาอยู่กับเรื่อง iPhone 14 เหมือนเดิมนะครับ คลิปก่อนนะครับทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับซื้อ iPhone 14 ที่ไหนดีนะครับ เจ้าไหนคุ้มสุดนะครับ คนดูหลักพันครับแม่ดีใจมากเลยนะครับ นานๆทีนะครับ จะมีคนดูถึง หนึ่งพัน คนนะครับ ช่วงนี้ทำ YouTube มันทำยากครับ การนำส่งนี่น้อยกว่าเดิมเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องบัตรเครดิตนะครับ ว่าตัวไหน support นะครับ ใครที่ไม่มีเงินสดนะครับ แต่ว่าเราก็อยากเป็นหนี้เพื่อที่จะซื้อความโก้หรูแล้วก็เทคโนโลยีล้ำหน้าของ iPhone นะครับ มามาดูบัตรกันนะครับ ก็คือก่อนจะไปดูเนี่ยผมทำ affiliate นะครับ ใครอยากจะสมัครนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปที่เนี่ยคอมเมนต์เนี่ย description ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมีลิงก์นะครับ ให้เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าหมวดบัตรเครดิตจะเป็นสีแดงๆตรงนี้ครับ ก็จะมีหลายบัตรเลยนะครับอ่าบัตรที่จะพูดถึงต่อไปนี้ก็มีนะครับ ก็กดเข้าไปแล้วก็ สมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ กรอกที่อยู่นะครับ กรอกข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องแค่นั้นเองนะครับ เขาก็จะรับเรื่องแล้วก็ จัดการนะครับ สมัครบัตรเครดิตให้เรานะฮะ ง่ายๆนะครับ โอเค เราไปดูบัตรแรกกันเลยนะครับ บัตรแรกครับ ไม่มีไม่ได้แล้ว First Choice นี่ครับ First Choice มาดูว่า First Choice Support iPhone 14 Pro ยังไงบ้างนะครับ นี่เขาเขียนบอกว่า ผ่อนนะครับ สิบสี่ Pro สูงสุด สิบห้า เดือนที่นะ Studio เซเว่น นะครับ Studio เซเว่น และ BaNANA นะครับ ใครที่ซื้อทาง BaNANA หรือว่า Studio เซเว่น เนี่ย สูงสุด สิบห้า เดือนนะครับ บัตร First Choice โลโก้คืออันนี้นะ First Choice นะครับ First Choice ใบนี้นะครับ นี่ สองแบรนด์นะ Studio เซเว่น แล้วก็ BaNANA นะครับ สูงสุด สิบห้า เดือนนะครับ สุดยอดเลยนะ สิบห้า เดือนเนี่ย โอเค ลงมาดูครับ แล้วก็พิเศษต่อแรกนะครับ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด โอ้โห หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน เลยนะ หมื่นแปดพัน เลยนะครับ สูงสุดนะครับ แล้วก็วันที่นี่คือตั้งแต่กันยาเนี่ยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ โอ้โห สุดยอด อ่ะ ต่อไปใช้คะแนนสะสมนะครับ แลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุดนะครับ เพิ่มสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เอาคะแนนเนี่ยนะครับ ใครมีคะแนนเยอะก็เอาคะแนนไปแลก ได้อีกนะครับ โอ้โห แลกรับเครดิตได้อีกนะครับ ต่อมานะครับ สิบสี่ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เริ่มต้น อ๋อ อันนี้เขาคิดมาให้แล้วนะครับ คิดมาให้แล้วนะครับ iPhone 14 เนี่ยก็ เดือนละ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สิบห้า เดือนน่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สิบห้า เดือนนะครับ ได้เครดิตเงินคืน เก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน สิบสี่ Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ผ่อนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ สิบห้า เดือน สบายๆครับ ผ่อนปีกว่าๆนะครับ หมดแล้ว อ่า แล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบห้า เดือน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อ่า อันนี้กรุงศรีนะครับ บัตรกรุงศรีกับ First Choice เนี่ยเขาก็อยู่ในหมวดเดียวกันแหละ อยู่ธนาคารกรุงศรีเหมือนกันนะครับ ก็เขาก็จะได้โปรใกล้ๆกันแหละครับ เนี่ย ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้คือ อ่า ได้ สิบ เดือน กรุงศรีได้ ได้ สิบ เดือนนะครับ ถ้าเป็น สิบ เดือนเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะครับ สิบ เดือนเนี่ยมันจะไม่นานมากนะ แต่ถ้า สิบห้า เดือนมันผ่อนยาวไป สำหรับผมนะ ใครชอบผ่อนนานๆก็ สิบห้า เดือนก็ได้นะครับ บัตรพวกนี้มีให้สมัครนะครับ เดี๋ยวมีลิงก์ด้านล่างนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้ สิบ เดือนไง ก็ตก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เครดิตเงินคืนนะครับ เก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน สิบสี่ Pro เดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผ่อน สิบ เดือน พวกนี้ สิบ เดือน เงินคืน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนรับเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แม่ แล้วก็อันนี้บัตรเซ็นทรัลเดอะวันการ์ดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สิบสี่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ สิบสี่ Pro สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ สิบ เดือนครับ เงินคืน เก้าร้อย และ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตามลำดับนะครับ อันนี้ได้สูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ต่อไปบัตรโลตัส บัตรโลตัส สามพันสองร้อยเก้าสิบ สี่หนึ่งเก้าศูนย์ อ่ะ เท่ากันครับ เท่ากัน เนี่ย พวกนี้เท่ากันหมดเลย เพราะว่ามันเป็น สิบ เดือนไง อ่ะ โฮมโปรด้วยนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นของ First Choice นะครับ อ่า ร่วมรายการจะเป็น Studio เซเว่น แล้วก็ Banana นะครับ work สุด สิบห้า เดือนนะครับ อ่า มีอะไรอีก อ่า มีนี่ผ่อนชิวนะครับ ผ่อนชิวเนี่ยคือเสียดอกเบี้ยไง เสียดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ไม่ถึงหนึ่งอ่ะนะครับ ยี่สิบสี่ เดือนผ่อนลืมไปเลยนะครับ ลืมไปเลยครับ อ่า โอเค แล้วก็ต่อที่หนึ่ง รับเครดิตเงินคืน หนึ่งหมื่นแปดพัน เมื่อผ่อนผ่าน iPhone 14 ตามเงื่อนไขนะครับ อ่า ยูชู เนี่ยก็คือแอปของบัตร First Choice แล้วก็บัตรกรุงศรีนะครับ ใช้ด้วยกันนะครับ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปนะครับ หรือว่าโทรไป call center ก็ได้ว่าเราจะเปิดใช้โปรนะครับ เนี่ยก็บอกเขาว่าเนี่ยถ้ายอดเราประมาณ เดี๋ยวนะ เอาเครื่องตัวตัวนี้แล้วกันเนาะ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ปะ ตัว สิบสี่ Pro ผมชอบ สิบสี่ Pro สี่หมื่น อาจจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะได้เงินคืนเห็นไหม คืน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตามที่เขาเคลมไว้ด้านบนเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า ดูง่ายๆ ถ้ามีตารางเนี่ยดูง่ายนะครับ โอเค แล้วก็เฉพาะบัตรเครดิตกรุงศรี แล้วก็ First Choice นะครับ ต่อสอง อ่ะที่เขาบอกเมื่อกี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เมื่อมียอดผ่อน iPhone 14 ทุกรุ่นหรือสินค้า Apple Brand ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ขึ้นไปเซลล์ต่อ sales slip ใช้คะแนนสะสมเท่ายอดผ่อนชำระทำรายการแลกคะแนน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่สมาชิกบัตรแลกนะครับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับแต้มนะครับ อันนี้ไปว่ากันอีกทีนะครับ ก็อยู่ที่แต้มด้วยนะครับ หรือใช้คะแนนสะสมนะครับแลก รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะที่ Studio เซเว่น และก็ Banana นะครับ ต่อสองใช้คะแนนสะสม หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ โห หมื่นคะแนนนี่ต้อง ต้องใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ หมื่นคะแนนได้เงินคืน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อาจจะยากไปหน่อยเนาะ เพราะว่าบางคนไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ เบอร์ที่จะกดนะครับ จริงๆแนะนำโทรไป call center เลยนะครับ ง่ายดี กดๆแบบนี้งงนะครับ โทรไป call ดีกว่า ให้เขาดูให้นะครับ จบๆไปนะครับ แล้วนี่ก็เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบห้า เดือนของ iPhone 14 อ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกัน ทำเป็นตารางนะครับ เรามาดูตัว Pro Max ดีกว่า Pro Max นะครับ อาจจะมีเติมของก็ได้นะ รอก่อนนะครับ ทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตารางให้ดูง่ายๆนะครับ สรุปง่ายๆคือ First Choice เนี่ย สิบห้า เดือนนะครับ กรุงศรี สิบ เดือนนะครับ โอเค ต่อไป อันนี้ของกรุงศรี จริงๆก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวไล่ลงมา เอ่อ อ๋อ ของกรุงศรีนี่เขาไปเหมาหมดเลยครับ เหมาตั้งแต่ True Move H เอ ไอ เอส ดี แท็ก ที จี Phone นะครับ Jmart Studio เซเว่น Banana I Studio นะครับ แล้วก็ Power Buy ครับ Live ด้วยนะครับ เนี่ยบัตรของเขานะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ พร้อมรับสิทธิพิเศษ เมื่อมียอดผ่อนชำระตามเงื่อนไขของเขา เงื่อนไขพวกนี้เพื่อนๆต้อง ต้องอ่านต้องศึกษานะครับ อีกทีนะครับ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน แลก point รับเครดิตเงินคืน หนึ่งพันห้าร้อย ก็คืออันเมื่อกี้แหละนะครับ ใช่เลยนะครับ เครดิตเมื่อกี้เนี่ยอันเดียวกันนะ สิบห้า บวก สิบห้า เนี่ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีของ Power Buy นะครับ Power Buy นี่คือ อันนี้คือของ Studio เซเว่น กับ Banana นะที่ผมอ่านไปนะครับ มันจะมีเพิ่มมา iStudio ก็คือ เหมือนกันเครดิตเงินคืน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็แลก point รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ส่วน Power Buy จะเป็น รับส่วนลดสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ พิเศษสอง แลก point รับส่วนลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อสาม รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองหมื่นสองพัน ตลอดรายการนะครับ Power Mall นะครับ ก็รับเครดิตเงินคืนรวมสูงสุด เจ็ดหมื่น โอ้โห เจ็ดหมื่น เลยเหรอ อะไรจะเยอะขนาดนั้น อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ support เยอะกว่านะครับ ตัวกรุงศรีเนี่ยได้หลายแบรนด์นะครับ โอเค เดี๋ยวมีลิงก์ให้สมัครด้านล่างเช่นเคยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปของ เค ที ซี นะครับ เค ที ซี นะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับเครดิตเงินคืน ส่วนลดสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะจังนะครับ ก็มี อ่า True นะครับ มี ดี แท็ก นะครับ Jmart Apple นะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส iStudio นะครับ ที จี โฟร์ นะครับ ตระกูล iStu เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ Studio เซเว่น Banana Power Buy Power Mall นะครับ แบรนด์ดังๆก็มีหมดครับ อ่า นี่นี่ รับ อ่า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับเครดิตเงินคืนสูงสุดรวม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม บัตร เค ที ซี ก็ดี เค ที ซี เนี่ยมีเยอะมากนะครับ มีให้เลือกเยอะจริงๆอ่ะ พวกของกิน พวกของใช้เนี่ยเยอะจริงๆครับ อ่ะ มาดูรวม สี่สิบ มีอะไรบ้างนะครับ มา มาดูตารางเขา อ่า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้นะครับ ระหว่างวันที่ เก้า กยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ก็จะมีบัตร เค ที ซี Visa นะครับ บัตร เค ที ซี ประเภทอื่นๆ อ๋อ มันแยกประเภทไง แลกคะแนน เค ที ซี Forever รับเครดิตเงินคืนเพิ่มนะครับ อ๋อ บัตรเขาเยอะไง เค ที ซี นะครับ อันนี้ช่วงถึงตุลานะ มาดูกันนะครับ ถ้าสมมุติเราเอาอะไรดี อ่ะ iStore แล้วกัน เพราะว่าตอนแรกพูดเรื่อง iStore ใช่ไหม iStore เนี่ย ถ้าเป็นบัตร เค ที ซี Visa นะครับ ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม รับเครดิตเงินคืนนะ ถ้าเป็น เค ที ซี ประเภทอื่นๆนะครับ ก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า รับเครดิตเงินคืนเพิ่มนะครับ สูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะเลยนะ ก็เยอะเลยนะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อันที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ อื้อหือ ไม่ธรรมดา อ๋อ มันแยกกันนี่หว่า <laughs> แยกกันนะ บัตรคนละอันนะ อ่า แยกคนละอันนะครับ สองจุดห้า หนึ่งจุดห้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แยก แยกบัตร แยกบัตร ขออภัยนะครับ แยกบัตร อันนี้แยกกันนะ แยกกัน อ่า แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหลังจากนี้ก็จะน้อยลงมานะครับ เห็นไหม สอง หนึ่ง สิบหก นะครับ ช่วงแรกๆอ่ะ ช่วงเนี้ย ช่วงจองช่วงเนี้ย กระหน่ำโปรแข่งกันเต็มที่เลยนะครับ อ่า โอเค แล้วก็สำหรับการรับเครดิตเงินคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้คะแนน เค ที ซี Forever เท่าราคาสินค้าเท่านั้น กรณีใช้คะแนนไม่เท่าราคาสินค้า รับเครดิตเงินคืน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไข อ๋อ ก็เอาเรื่องนะนะครับ ส่วนรับลดรับส่วนลดทันทีแลกคะแนนรับส่วนลดเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ บัตรผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับบัตร เค ที ซี มี Power Buy นะครับ แล้วก็ Power More นะครับ เค ที ซี Visa ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเภทอื่นๆ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แลกคะแนนรับส่วนลดเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันนี้แยกกัน อันนี้แยกกัน อันนี้ก็จะเป็นเอาคะแนนมาแลกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหลังจากวันที่หนึ่งพฤศจิกไปแล้วก็เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เค ที ซี ก็จะแลกคะแนนแบบงงๆหน่อย สำหรับการรับส่วนลด สิบแปด หรือ สิบ ยี่สิบห้า นะครับ อ่า อ่าไปแล้วต้อง ต้องแบบต้องใช้คะแนนตาม อ่า เดี๋ยวอ่านนี้ต้องใช้คะแนนนะครับ เท่าราคาสินค้าเท่านั้นที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับ ใช้คะแนนนะครับ เค ที ซี Forever ขั้นต่ำ ห้าพัน คะแนน และสูงสุดไม่เกินยอดผ่อนชำระเพื่อแลกรับเครดิตเงินคืนตามกำหนดนะครับ จำ จำกัด สิบ โอ้โห อย่าหวังเลยว่าจะได้ สิบ ท่านนะครับ เราไม่ได้หรอกนะครับ โอ้โห ถ้าจำกัดจำนวนก็อดแล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้ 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 สรุปคือถ้าเป็น เค ที ซี เนี่ย ก็ได้ครับ ก็ได้ ก็ผ่อนได้เหมือนกัน ก็จะได้เป็นรับเครดิตเงินคืนนะครับ แล้วก็ส่วนลดนะครับ ถ้าเป็นของ เค ที ซี นะครับ ได้หลายแบรนด์นะ ได้หลายแบรนด์นะครับ ต่อไปนะครับ ที ที บี นี่เยอะมากดูดิทุกคน โอ้โห อันแรกนี่คืออะไร อันแรกคือเป็นเจ้าของ iPhone ที่ เอ ไอ เอส Shop และ เอ ไอ เอส Online อ่ะผมเปิดให้ดู นี่ของ เอ ไอ เอส นะครับ รับเครดิตเงินคืน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะ A ของ เอ ไอ เอส นะครับ ทุก หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น คะแนนรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทุก หนึ่งหมื่น คะแนน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ โอ้โห คือมันได้คะแนนเร็วของบัตร ที ที บี อ่ะนะครับ สมัครได้ที่ลิงก์ของผมแปะให้นะครับ อ่าโอเค มันเยอะขี้เกียจอ่านนะครับ เพื่อนๆอ่านเอาเองแล้วกันนะ ต่อไปนะครับ ของ iStu Studio เซเว่น นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ มี iStudio iStudio เซเว่น Banana แล้วก็ King Kong ด้วยนะครับ อ่าเหมือนกันแหละ เหมือนกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนอ่านเองนะ ยาวไปแล้ว แล้วก็อันนี้ของ iStu เหมือนกัน iStudio iBest ไอ Light อะไรพวกนี้นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับเครดิตเงินคืน ก็เน้นเงินคืนนะครับ เมื่อซื้อ iPhone 14 ทุกรุ่นที่ร่วมรายการยอดแบ่งชำระ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะ ยังไงก็เกินครับ เครื่องมา สองหมื่น อัพอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ Jmart อ่ะ อันนี้ของ Jmart โดยเฉพาะ Jmart ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ต่อไป อันนี้ของ เอ่อ LazMall นะครับ ลด สามพัน บาทนะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็อ่านี่ Power Buy ครับ Power Buy ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ต่อไป ต่อไปอุ๊ยมันเยอะจังอะ <laughs> โคตรเยอะเลยอะ iStudio อ่ะ แก๊ง iStudio นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไป อ่ะ Shopee Mall อ่ะ ดู Shopee Mall ดิ เมื่อกี้เข้าไปดู Shopee หาข้อมูลไม่เจอเลยในแอปแอป Shopee อ่ะ อ่า ส่วนลด สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ ลดน้อยเนาะ อ๋อ เป็นโค้ดครับ ใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ด ลด สองพัน นะครับ ลดน้อยเนาะ สองพัน ไม่เหมือนตอนที่ของ C Flip อะ Galaxy อะ โอ้โห ลดเยอะมากนะครับ อันนี้ของ True ห้า จี ครับ เงินคืน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ที จี Phone ที จี Phone ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เงินคืน สี่เปอร์เซ็นต์ ที ที บี นี่เน้น เน้นเงินคืนเลยอะ ต่อไป แก๊งไอสตูเหมือนกัน สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห น้อยจัง อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เอาหลักๆก็จะมี First Choice นะครับ มี ที ที บี มี เค ที ซี แล้วก็กรุงศรีนะครับ ที่มัน support เยอะๆนะ แล้วก็มีบัตรอื่นด้วยแหละ แต่ว่าผมหาได้ข้อมูลเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน ใครมีอยู่แล้วก็ลองดูนะครับ จ่ายผ่านบัตรเอานะครับ รูดเอา จะเอา สิบ เดือนหรือว่า สิบห้า เดือนนะครับ ถ้า สิบห้า เดือนไป First Choice เท่านั้นนะครับ คุ้มสุดแล้ว First Choice สิบห้า เดือนนะครับ แล้วก็ถ้า สิบ สิบ เดือนเนี่ยกำลังดี ผมว่า สิบ เดือนเนี่ยมันไม่นานไปนะครับ ปีหนึ่งก็พอ สิบ เดือนก็เปลี่ยนตัว iPhone สิบห้า แล้วไง เออ มันได้พอดีเจนหนึ่งพอดีนะครับ รุ่นหนึ่งพอดีปีหนึ่งนะครับ โอเค ตามนี้ครับ สมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง สมัครง่ายๆนะครับ ดูคลิปผมแล้วก็เลื่อนลงมาครับ ที่คอมเมนต์ก็ได้ครับ ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็แปะไว้นะครับ เมื่อก็กดเข้ามานะครับ หมวดสีแดงๆเนี่ย หมวดบัตรเครดิตนะครับ สินเชื่อ เพื่อนก็เลือกเลยนะครับ สมมุติเอาอยากได้ สิบห้า เดือน ไม่มีนะ ไม่มี First Choice นะครับ มีแต่กรุงศรีนะครับ สมมติเอากรุงศรีกดเข้าไป เอา สิบ เดือนแล้วกัน กดเข้ามาก็จะเจอหน้าตาของแอปนะครับ เนี่ยกรอกเลยครับ แล้วก็รหัสยืนยันแล้วก็สมัครครับ เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อแล้วก็สมัครได้เลยนะครับ แถมกระเป๋าด้วยนะตอนนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าร้อย นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ